สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมล่อนสวีเดนค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำนี่เลย หมูหยองนั่นเองค่ะ หมูหยองโฮมเมดนะคะ วิธีการทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ไปดูสูตรและวิธีทำกันเลยค่ะเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือเนื้อหมูนั่นเองค่ะ นี่เป็นเนื้อหมูส่วนสะโพกนะคะ อันนี้ต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการต้มอีกทีหนึ่งนะ ลำดับต่อไปก็คือน้ำตาลปี๊บค่ะ ไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวแทนได้นะคะ เนาะ และก็ซีอิ๊วขาว แบบนี้เลยค่ะ เกลือนะคะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยเพื่อตัดรสนะ แล้วก็ป๋วยกั๊กค่ะ และนี่ก็คือ เอ่อ ภาษาสวีดิชเขาเรียกว่าคาเนียนนะคะ จะเป็นผงอบเชยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีแบบแบบผงเนาะ ใช้แบบที่เป็นก้านได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการทำหมูให้นุ่มแบบนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้แม่อ้อมใช้หมูสะโพกนะคะ ในส่วนสะโพกเนี่ยเขาจะเป็นเส้น เส้นดีกว่าเนาะ สูตรนี้นะคะ หมูก้อนนี้น้ำหนักประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งเนาะ เราจะเอาในส่วนของไขมันออกทั้งหมดนะคะ เอาออกให้เยอะที่สุดเนาะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้น เอ่อ พอดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้มไปทั้ง ทั้งชิ้นเนี่ย มันจะใช้เวลานานเกินไปเนาะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ตามภาพ หลังจากนั้นค่ะ ล้างคาวเลือดออกนะคะ ล้างค่ะ ล้างเลือดให้สะอาดเลยนะ ล้างเนื้อหมูให้สะอาดนะคะ เพราะเขาจะมีเลือดติดมาด้วยนะ หลังจากนั้นค่ะ ปรุงรสน้ำที่เราจะต้มด้วยนะ ใส่เกลือค่ะ ป๋วยกั๊กนะคะ แล้วก็อบเชยค่ะ ใครไม่มีแบบผงก็ใช้แบบ แบบเป็นแท่งได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำหมูที่เราได้นะคะ มาใส่ได้เลยในตอนนี้นะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าหมูจะคาว เพราะเราล้างแล้วนะ เอ่อ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้น้ำที่ใส่ลงไปนี้นะคะ ให้ท่วมหมูแบบนี้นะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำเยอะพอสมควรใช้เวลานานในการเคี่ยวนะคะ ให้เนื้อหมูเปื่อยแบบนี้เลย อันนี้ระยะเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคน ให้ดูสังเกตเนื้อนะคะ ว่าเขาจะเปื่อยจนแบบว่าจับแล้วก็หลุดออกมาได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ร้อนๆอยู่ตักพักไว้นะจ๊ะ นี่นะคะสังเกตว่าเนื้อจะต้องเปื่อยเป็นฝอยแบบนี้ เวลาที่เราทำหมูหยอง หมูหยองของเรานะคะ จะเป็น เป็นเส้นฟู เป็นเส้นบาง เป็นฝอยแล้วก็นุ่มนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะไปไปทำการ ยีนะคะให้เขาเป็นเส้นเนาะ นี่นะคะวิธีการยีเนาะส่วนมาก อ้อมจะทำแบบนี้นะคะซึ่งใส่กะละมังแล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้แต่การที่ฉีกด้วยมือนะคะจะทำให้เส้นเขาไม่ฟูมากดังนั้นเราจะใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะใครมีไม้แข็งๆแบนๆนะคะสามารถใช้ได้แต่แต่อ้อมใช้ก้นถ้วยแบบนี้แหละค่ะที่เรามีอยู่ในบ้านใช้ในการ เอ่อ เขาเรียกว่ากดแล้วก็ถลายนะคะเหมือนสไลด์นะคะเหมือนสไลด์เนื้อหมูนะคะทีนี้พอพอพอเราสไลด์เสร็จปุ๊บนะเนื้อเขาจะบางนะคะเนื้อหมูที่เปื่อยแล้วแต่เขายังมีเส้นใยของโปรตีนอยู่นะเขาจะมีความบาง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 แล้วก็จะเป็นฝอยนะคะ เวลาที่เราเอาไปคั่วนะก็จะเป็นฝอยสวยนะคะอันนี้จะเป็นหมูหยองที่เป็นเส้นฟูเล็กๆเนาะ ก็นำหมูทั้งหมดนะคะที่เรายีเสร็จแล้วนะคะนะมา พักไว้นะคะแล้วก็ต่อไปเราจะทำในส่วนของน้ำเคี่ยว เริ่มต้นที่ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ตามด้วย ผงอบเชยนะคะที่ที่เราใส่ผงอบเชยแบบนี้นะคะคือจะทำให้ ผงอบเชยเนี่ยเข้าไปในเนื้อหมู ได้เยอะยิ่งขึ้นบางทีการที่เราต้มเนาะบางทีการที่เราต้มเนี่ยมันอาจจะทำให้เนื้อ อบเชยหรือกลิ่นเนี่ยเข้าไปในเนื้อหมูได้ไม่เพียงพอนะคะ หลังจากที่น้ำเคี่ยวเราได้ที่แล้วไม่มีเม็ดของน้ำตาลหลงเหลืออยู่นะคะเราจะใส่เนื้อหมูของเราลงไปค่ะ และเราจะทำการคั่วด้วยไฟอ่อนๆแบบนี้นะคะ เตาของอ้อมนะเตาของอ้อมนะคะจะอยู่ที่เบอร์เก้ามีเบอร์เก้านะคะอ้อมใช้เบอร์ที่เบอร์สี่ในช่วงแรกๆนะคะหลังจากนั้นใช้เบอร์สาม นี่แหละค่ะ เเขาก็เริ่มแห้งแล้วเนาะหลังจากนั้นประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วแต่ แล้วแต่ปริมาณของหมูในแต่ละรอบ นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะหมูหยองของเรานะคะสูตรโฮมเมดทำง่ายๆนะคะใครๆก็ทำได้เพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ไปทำไว้ทานกันนะคะในช่วงโควิดแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เนาะการที่เราทำอะไรที่บ้านเองได้ก็ลดความเสี่ยงนะคะไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพนะคะอย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำทานกันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลย อ้อมจะมาตอบในทุกๆคำถามค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ